คันนี้เครดิตดี
สวยเหมือนกันนะ
จัดเต็มผ่อนดูเดือนละประมาณ
ห้าพันกว่าบาท
ห้าพัน หน่อยๆนะครับ
อืมห้าพันหน่อยๆ
คันนี้นะครับเป็น Mazda สอง เหมือนกันเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย เบนซินไม่ติดแก๊สเหมือนกันนะครับสภาพสวยเหมือนกันแต่คันนี้จะเป็นตัว Elegance Limited
ใช่แล้ว
ปี เดี๋ยวผมเช็คปีนิดนึงคันนี้น่าจะปี สองพันสิบสาม นะครับ
ปีสาม
อ่ะ ปีสามนะครับ
อืม
เสนอขายในราคาเพียง สองแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
โอ้โห
คันนี้เครดิตดี
สวยเหมือนกันนะ
จัดเต็มผ่อนดูเดือนละประมาณ
ห้าพันกว่าบาท
ห้าพัน หน่อยๆ
อืมห้าพันหน่อยๆไล่ไปทีละจุดเลยครับคุณชูสิ่งที่แตกต่างนะครับตัว
นะครับหน่อย ได้ครับผม
limited ปกติจะเป็นโคมถ้าเป็นตัวธรรมดาจะเป็นโคม smoke
ใช่
แต่อันนี้มันโคมดำเลย
ใช่
ข้างในจะเป็นสีดำเลยดำแบบนี้
จะเป็นดำเลยนะครับเห็นไหม
ใช่ ดำหมดเลยนะข้างในอ่ะ
เกิดด้านหน้าชัดเจนนะครับชุดแต่งรอบคันมาส่วนกันด้านข้างกันบ้างตัวนี้แม็กตัวนี้สวยผมบอกเลยตัวนี้ผมชอบมากนะครับ
นี่เลย แม็กแม็กแม็ก แม็กจริงๆก็เป็นลายเดียวกับ
แม็กเป็นลายเดียวกันกับคันแรกนะครับเป็นแม็กลักษณะคล้ายๆแม็กแบนทางอเมริกาเขานะครับนะ
อืม
มีก้านมีลายวอลชัดเจนแม็กขอบสิบหกนะครับแต่คันนี้พิเศษตรงสี
ใช่
สีจะเป็นสีถ้าเป็นวัยรุ่นบ้านเราก็เรียกสีเทากันแต่ถ้าสีตามสากลรู้สึกจะเรียกสี hyper
ใช่เป็นเทา hyper นะครับ
นะครับ สเกิร์ตรอบคันนะครับไฟเลี้ยวกระจกมีครบนะครับภาษาด้านข้างมีมาครบตรงรุ่นตรงปีของเขาเลย
ครับ
นะครับ
อีกอันหนึ่งนี่เลยเขาก็จะมีสติกเกอร์
อ่ะตรงนี้ สติกเกอร์ตรงนี้จะเป็นสติกเกอร์ standard จากศูนย์เขาเลยนะคือแปะมาให้รู้เพื่อรู้ว่าคันนี้เป็นตัว Elegance Limited นะครับ
ไฟท้ายนะครับผมก็จะคล้ายๆกับตัวธรรมดาไม่ได้แตกต่างกันมากไม่เหมือนไฟหน้าไฟหน้าจะต่างเลย
ต้อง
ก็จะมีแบบ ลมดำมาอยู่ข้างใน
ใช่มีความเป็น smoke บางๆนะตัวไฟด้านในก็จะมีขอบของโครเมียมนะครับตัวนี้ดีไซน์ค่อนข้างดีมากให้รายละเอียดดีมากๆนะครับเห็นไหม ค่อนข้างดีไซน์ดีนะตัวนี้ผมชอบเลย นะครับ
แล้วก็ด้านล่างนะครับผมสเกิร์ตก็จะแตกต่างกัน
ใช่สเกิร์ตตัวนี้มันจะ
นะเขาจะอารมณ์สปอร์ตกว่า
ใช่ได้อารมณ์สปอร์ตกว่าอันนั้นเหมือนสเกิร์ตแต่งธรรมดาแต่เนี้ยมันอารมณ์สเกิร์ตของรถสปอร์ตไปเลยนะครับภายใต้กระโปรงหลังบ้างนะครับ
ใช่ เปิดนิดนึง เหมือนกัน
เหมือนกันนะก็กว้างใหญ่เหมือนกันเพราะรถ body เดียวกันนะ generation เดียวกันข้างในก็จะต่างกับคันแรกคือคันแรกจะเน้นเป็นดำล้วนซะส่วนใหญ่นะคันนี้ก็จะมีเล่นลายสีครีมมาเล็กน้อยนะครับรายละเอียดด้านคอนโซลหน้าสักนิดนึงนะครับก็สวยงามเหมือนกันนะครับ Mazda ทั้งสองคันนี้ผมบอกเลยว่าสภาพดีมากๆนะครับดูจากคอนโซลได้เลยนะครับไม่มีรอยแตกรอยด่างเลยนะครับตัวเบาะนะครับก็จะเป็นสีครีมนะแต่สังเกตลายเบาะจะ match กับสติกเกอร์ด้านนอก
ใช่
ที่คล้ายๆลายหมอกฮอต อ่านะครับเห็นไหมลาย racing ลาย racing นะแล้วเบาะไม่ไม่แคบนะเบาะคู่หน้าไม่แคบนะผมบอกเลยผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบห้าเนี่ยน้ำหนักเจ็ดสิบกว่านะนั่งแล้วรู้สึกว่าที่นั่งยังเหลือๆนะรายละเอียดฝ้าด้านบนกันบ้างนะสารคำเตือนยังอยู่ชัดเจนนะฝ้าสวยมากๆนะครับ
ด้านหลังเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่ามันก็ไม่ได้ต่างจากตัวนั้นสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าด้วยความที่ว่าเป็นเบาะ
ใช่ครับ
ลายแบบเนี้ยทั้งหมดเลยนะครับ
ใช่
ความยาวตัวรถความยาวความกว้างในห้องโดยสารเนี่ยก็เท่ากัน
จะมีรายละเอียด detail ด้านในก็เรื่องของเครื่องเสียงแล้วก็เบาะเท่านั้นเอง
ใช่สี อ่าแล้วก็เป็นเบาะ แค่เท่านั้นนะครับที่ไม่ไม่ต่างกันนะแต่ว่าบอกเลยว่าคันนี้ก็อ่าสภาพพอๆกัน
ใช่ครับ
นะครับไม่ได้ต่างกันมากนะครับแค่ว่าตัวนี้มันเป็นอ่าด้านในมันเป็นสีครีมเท่านั้นเอง
ใช่แล้วข้างนอกก็ชุดแต่งก็จะต่างกันเล็กน้อยแล้วก็ส่วนของสีแม็กเท่านั้นนะครับผม
นะครับ ใช่แล้ว ครับผม
สำหรับวันนี้นะครับภูและพัตเตอร์ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับลากันจริงๆแล้วนะครับผม
ประมาณนี้ อ่า ขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีครับ